วันนี้นะคะ เรามาพบกันในเช้าวันอังคารนะคะที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เด็กๆคะในสาระการเรียนรู้ที่สองนะคะ ก็คือมารยาทในการพูดนั่นเองนะคะสำหรับมารยาทในการพูดนะคะ พูดอย่างไรนะคะ ถึงจะน่าฟังนะคะ เป็นเด็กที่พูดเพราะนะคะ ใครๆก็อยากพูดด้วยนะคะ เราต้องพูดอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมินก็จะมาสอนนะคะแล้วมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ชมนะคะ มารยาทในการพูดนะคะ เด็กๆคะ เวลาที่เราพูดนะคะ เราต้องพูดมีหางเสียงนะคะ ลงท้ายด้วยค่ะ ครับนะคะ เช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เป็นต้นนะคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะ ถ้าเราพูดเพราะนะคะ ใครๆก็อยากพูดด้วยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะครูมินมีตัวอย่างนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาพูดขอบคุณนะคะ พูดขอบคุณทุกครั้งเมื่อได้รับสิ่งของหรือการช่วยเหลือนะคะ ถ้ามีคนนะคะ มอบสิ่งของให้เรานะคะ เราก็ต้องพูดว่าขอบคุณค่ะ หรือขอบคุณครับนั่นเองนะคะ ภาพต่อมานะคะ เด็กๆคะ ไม่พูดแทรกนะคะ การเป็น คนที่น่ารักนะคะ มีมารยาทในการพูดที่ดีนะคะ เราจะไม่พูดแทรกผู้ใหญ่นะคะ เราจะต้องรู้จักการรอคอยนะคะ สมมุติว่า คุณพ่อคุณแม่กำลังพูดคุยอยู่นะคะ เด็กๆจะไม่พูดแทรกในขณะที่คุณพ่อคุณแม่กำลังพูดคุยกันอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆอยากพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรืออยากพูดคุยกับคุณครูนะคะ ก็จะต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พูดคุยจบก่อนนะคะ เด็กๆถึงจะสามารถพูดได้หรือถามคำถามนั้นได้นะคะ เป็นมารยาทที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆคะ ภาพต่อมานะคะ เขาบอกว่า พูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนะคะ มีระดับเสียงที่ดีนะคะ เราจะไม่พูดด้วยการที่ตะโกนนะคะ เด็กๆไม่ไม่ตะโกนพูดนะคะ แล้วก็ไม่พูดถ้อยคำที่หยาบคายนะคะ เด็กๆคะจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะคะ ใครฟัง ใครๆก็รัก ใครๆก็ชมนะคะ ภาพต่อมานะคะ พูดช้าๆได้ใจความนะคะ เราจะไม่พูดเร็วจนเกินไปนะคะ ถ้าเราพูดเร็วจนเกินไปนะคะ ผู้ฟังนะคะ คนที่รับฟังเรานะคะ เด็กๆคะก็จะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เขาก็จะไม่รู้ว่า เราพูดอะไรสื่อสารแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องพูดช้าๆนะคะพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะเพื่อที่จะได้สื่อสารกับคนฟังนะคะให้เข้าใจนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูมินนะคะก็ขอจบการอัดคลิปวิดีโอนะคะในสาระการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องมารยาทในการพูดนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะในสาระการเรียนรู้ที่สามนะคะ จะ ครูมินจะมาสอนเกี่ยวกับมารยาทเกี่ยวกับอะไรนะคะเด็กๆรอชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ